สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire The Bangor Car Center แล้วก็สาวกช่อง YouTube Admire Car Channel ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำค่ะ กับการรีวิวรถสวยๆ ของ Admire นะคะ ถ่ายทอดสดอยู่ที่โชว์รูมค่ะ ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ระหว่างซอยจรัญ 89-91 นะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อค่ะ ถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์ที่ Google Map ว่าบางอ้อคาร์เซ็นเตอร์ก็จะมาถึงที่นี่เลยนะคะ โชว์รูมเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะคะ วันนี้เรามาดูรถสวยๆกันดีกว่าค่ะ เอาใจนะคะ คนที่มีงบน้อยๆนะคะ แค่ล้านต้นๆนะคะ ก็เป็นเจ้าของรถ crossover นะคะกับค่าย BMW ได้แล้วค่ะ กับคันนี้ค่ะ BMW X1 sDrive 18i นะคะ XLINE พวงมาลัย Servo เบาค่ะ ปี 2014 ค่ะ รุ่นท็อปเลยค่ะ รุ่นนี้ก็เป็น Minor Change แล้วด้วยนะคะ วิ่งน้อยมากๆ เพียง 60,000 โลแท้เท่านั้นค่ะ ชุดแต่ง X-Line รอบคันนะคะ ประวัติ service ดี เยี่ยม เครื่องเบนซิน Twin Power Turbo ค่ะ มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆคันกันค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบไบซีนอนนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอก ระบบไฟหน้าก็จะเป็นแบบออโต้ด้วย คันนี้นะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กถึง 6 ใบเลยทีเดียว เซ็นเซอร์มาให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ล้อแม็กสุดเท่เลยนะคะ ขอบ 18 ค่ะ แล้วก็ยางยังดีอยู่เลยนะคะ รถเจ้าของลำดับเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ อยากจะบอกว่าสภาพสวยมาก สภาพเหมาะสมกับราคานะคะ และที่สำคัญยังคงเน้นการรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมและเลขไมล์แท้อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการคัดรถ Admire ทุกๆคันเลยค่ะ กล้าการันตีได้เลยนะคะว่าทุกๆคันนะคะ X1 เนี่ยก็เหมาะกับคุณแม่บ้านนะคะ หรือว่า คุณผู้ชายนะคะก็ขับได้นะคะ เป็นรถที่ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แต่จากระดับพื้นขึ้นมาเนี่ยก็สามารถลุยแบบเหมือนลุยแบบ crossover เล็กๆได้นะคะ ก็ถือว่ายังสูงกว่ารถเก๋งพวกทั่วไปอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอเนกประสงค์ค่ะ ที่เหมาะกับทุกการใช้งานนะคะ เป็นแบบ 5 ประตูและที่สำคัญเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้ ถ้าคุณไปคนเดียวนะคะ มีสัมภาระ คุณก็สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ นี่ก็จะเป็นกุญแจของเขานะคะ เข้ามาดูภายในกันนะคะ ยังคงความเรียบหรูสไตล์ BM ค่ะ เพราะว่าด้านในเนี่ยจากแผงประตูไปเลยนะคะ มีการตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ รวมไปถึงตรงคอนโซลที่เป็นเกียร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลายไม้ สีภายในค่ะ ตั้งแต่แผงประตูเข้าไปเลยนะคะ จะเย็บด้วยหนังนะคะ วัสดุอย่างดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวเลยนะคะ คันนี้หูสภาพแบบเยี่ยมแบบ very good มากนะคะคันนี้ รถสวยสภาพดีจริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะแบบสีอัลมอนด์เบจนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์สักนิดหนึ่งนะคะ เหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะคะ อ๋อขอโทษค่ะ เดี๋ยวต้องเสียบกุญแจนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างใน เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 67,000 โลเท่านั้นนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ได้เข้ามารีวิวข้างในรถเนี่ยนานมากๆแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยหรือว่าใครมีคอมเมนต์ใดๆนะคะ ก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยค่ะ โอกาสดีๆนะคะ กับการเป็นรถเจ้าของรถคันนี้ค่ะ เพราะว่าราคาเดิมเนี่ยโห อยู่ที่เกือบ1.2 ล้านเลยนะคะ ที่เราตั้งไว้แต่พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับลูกค้า Admire ในปีนี้นะคะ ราคาคันนี้อยู่เพียงแค่ 1,50,000 เท่านั้นค่ะ 1,50,000 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ดาวเพียง 60,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนต่อเดือนไม่ถึง 20,000 เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีประวัติดีก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ให้ด้วยค่ะ พอแอมรู้สึกเข้ามานั่งด้านในแล้วก็รู้สึกว่าเบาะเนี่ยโอบกระชับกับสรีระเรามากเลยค่ะ และที่สำคัญนี่เขาก็จะมี เบาะปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้ทั้งคู่หน้าเลยพร้อม memory ให้ด้วย สังเกตนะคะ ความใหม่ไม่ใหม่นะคะ นี่สังเกตจากแผ่นนี้เลยค่ะ แผ่นที่อยู่ตรงกาบประตูนะคะ ยังเนียบอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีหลุดเลยนะคะ BMW X-Line นะคะ บ่งบอกถึงการใช้งานที่ดูแลรักษานะคะ แล้วก็ใช้งานอย่างทนุถนอมนะคะ แล้วเลขไมล์น้อยขนาดนี้หาได้ยากมากๆค่ะ แล้วอยากให้กล้องนะคะซูมมาภายในนะคะ ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลย พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ค่ะ มีปุ่ม Push Start นะคะ บลูทูธนะคะ การเล่นแผ่นอะไรอย่างนี้ก็คือได้ปกติเลย ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเรามีสาย AUX นะคะ เราก็สามารถเสียบฟังเพลงได้เลยนะ เสียบ USB ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ X1 ในราคาล้านนิดๆนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะโห เบาะด้านหลังคือใหม่มากค่ะจริงๆ ใหม่มากสภาพดีมากนะคะ ท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ขอขอบพระคุณคุณไพรัตน์นะคะ บอกว่ารถสวยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แอดไมล์เน้นรถที่สภาพโครงสร้างดีนะคะ สภาพโครงสร้างตัวถังเดิมเลขไมล์แท้นะคะ แล้วก็มีประวัติการดูแลรักษานะคะ และที่สำคัญคันนี้ไม่ใช่รถประมูลค่ะ เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของลำดับเดียวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังกันนะคะพื้นที่เขาก็มีเยอะพอสมควรนะคะ ในการเก็บสัมภาระต่างๆ แต่เมื่อเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ความพิเศษของเขาก็จะพับเบาะได้แบบนี้ค่ะ แล้วพับราบลงไปได้หมดเลยนะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับในยุคนี้นะคะ หรือว่าใครอยากจะมีเป็นคันแรกนะคะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยรถราคาล้านนิดๆ แต่คุณคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ แอดไมล์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้แล้วค่ะ แค่การรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ แล้วก็เลขไมล์แท้ก็ทำให้คุณอุ่นใจไปได้ครึ่งทางแล้วว่าฉันจะต้องมีรถที่ดีนะคะ ในการขับไปทำงานนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตในประจำวัน และที่สำคัญเมื่อคุณมีวารันตีนะคะ การรับประกันการอุ่นใจเข้าไปด้วยเนี่ย โห คุณจะยิ่งสบายใจมากๆค่ะ เพราะคันนี้เนี่ยหมด BSI แล้ว แต่ที่ Admire ค่ะ ก็ยังจะมีประกันนะคะ อุ่นใจ จากเอเชียแคร์ให้ไปด้วย 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ให้คุณดูแลรักษา maintenance นะคะ ที่ศูนย์ BMW ได้ทั่วประเทศเลยที่ครอบคลุม อาการเนี่ยกว่า 128 รายการเลยนะคะ นอกจากนี้รวมไปถึง การเคลือบแก้วเต็มระบบค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ เราก็ยังมีแพ็กเกจนี้ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ กับคันนี้ BMW X1 X S Drive 18i X Line พวงมาลัย Servo เบาปี 2014 คันนี้ค่ะ ราคาเพียง 1,50,000 บาทนะคะ แล้วก็ดาวเพียง 60,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านี้นะคะ กิจกรรมที่ยาวต่อเนื่องมาจากวันเด็กนะคะ นั่นคือการแจกจักรยานนะคะ หากท่านไหนจองนะคะ ตั้งแต่วันเด็กที่ผ่านมาจนถึง 19 มกราคมนี้นะคะ ก็รับไปเลยจักรยานพับได้นะคะ เอาไปให้คุณลูกๆหลานๆได้เลยค่ะ หากสนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้นะคะ หรือคันอื่นๆ ก็โทรเข้ามาได้ที่ call center ค่ะ 0875097878 ค่ะ และช่องทาง LINE นะคะ @admirecar ค่ะ ก่อนจากกันไปค่ะ หากท่านไหนนะคะที่พลาดยาริสนะคะ หรือว่านิสสันจุกสีแดงไปแล้วนะคะ เป็นอีโก้คาร์นะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าเรากำลังมี New Coming นะคะ รถ Toyota Yaris นะคะ 1.2 TRD Sportivo นะคะ ปี 2016 เข้ามาค่ะ และ Nissan March นะคะ 1.2 E เหมือนกันค่ะ ปี 2018 นะคะ หากท่านไหนกำลังมองหาอยู่ อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาอัปเดตกันสดๆ ให้ดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ